เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม Pokemon Emerald Version นะครับ ก็แอปที่คุณต้องมีครับ My Boy Free นะฮะ หรือจะเป็น My Boy แท้ก็ได้นะ แต่ผมไม่ได้โหลดของแท้มาหรอกนะครับ โหลดของเถื่อนมานะทางเว็บก็หากันเอาเองนะ อันนี้ไม่สอนโหลดนะครับ ก็ คือถ้าใครแบบอยากได้แบบของแท้นะครับไปเกียนนะครับ ก็ สนับสนุนของแท้ไป แต่ผมไม่มีตังค์นะ ก็เลยสนับสนุนของเถื่อนนะครับ ไวรัสแดกแน่นอนนะฮะ ก็ Minecraft นี่ก็น่าจะโดนอยู่แล้วแหละโอเคช่างแม่งนะครับ ก็โอเค อย่างแรกเลยเข้าไป store นะครับ อาจจะทิ้งลิงก์ My Boy ไว้ให้เลยก็ได้นะ โอเค ผมกดไปดูแล้วนะครับ My Boy นะครับ แล้วก็อันนี้กดดาวน์โหลดก็น่าจะรู้กันว่ากดดาวน์โหลดยังไงนะครับ โอเค พอโหลด My Boy เสร็จนะครับ เราก็ถึงเวลาเข้าเว็บนะฮะ ต้องเว็บนะครับนะฮะดูอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะเบราว์เซอร์หรือจะเป็นเบราว์เซอร์หรือ Chrome ก็ได้นะฮะ ก็ผมใช้เบราว์เซอร์นะครับ Chrome แม่งหนักเครื่องกูนะครับนะเบราว์เซอร์หรือ Chrome แม่งก็ใช้มาได้เหมือนกันหมดอะเอาปัญหาการเชื่อมต่อนะชิบหายนะครับแต่คู่เนี่ยฮะ มันส้นตีนกูอีกแล้วนะครับ เอาเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เฮ้เกมอะไรเนี่ย เดี๋ยวไม่มั้งจิบหายเลยฮะ กูโหลดเกมอะไรเนี่ย เอ้า หลอนและ โอเคฮะ ดีครับผม หลอนประสาทแดกสักครู่ผมนี่เซฟไปเรียบร้อยนะฮะ เอ้ย บันทึก ลิงก์ไว้เรียบร้อยนะ โอเคนะครับ ก็ลิงก์ที่ผมเปิดมาให้ใต้คลิปนะ ก็ มันจะเด้งมาขึ้นหน้านี้ใช่ไหมฮะ ก็เห็นไอ้ดาวน์โหลดเขียวๆนี่ไหมไอ้ใหญ่ๆเลยฮะ ใครไม่เห็นก็ไปตายแล้วเกิดใหม่นะครับสายตาจะได้ดีขึ้นนะฮะ โอเค กดดาวน์โหลดไปเลยฮะ แต่ว่ามันยังไม่ดาวน์โหลดให้นะครับ เดี๋ยวต้องรออีกนะครับนะเลโคซ่านี่น่ากลัวน่ากลัวนะฮะไปฟันมีหรือเปล่าเนี่ยครับ จะปากเหม็นหรือเปล่านะฮะกินปากมันไม่ใช่เรื่องตลกนะจ๊ะ เล่นอะไรเนี่ยนะครับ หลอนและกูนะครับ แล้วคู่นะ เน็ตหัวคู่เอ๋ยเร็วๆสินะครับ ไม่มีเวลาว่างนะฮะ <coughs> โอเค ก็มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ก็ นานสำหรับผมมัน8วินะครับ เครื่องผมมันช้าๆนะฮะ โอเคนะครับ ก็รอให้มันตรงนี้มันเสร็จนะครับ สูแล้วนะครับ เสร็จนะครับเริ่มต้นดาวน์โหลดเรียบร้อยนะฮะ ค้างนะครับ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ลบไปเลยนะฮะ โอเค ผมก็โหลดไปแล้วล่ะนะครับ ก็ต้องถ่ายคลิปเนาะ โอเค พอโหลดเสร็จใช่ไหมฮะ เราก็ เข้า My Boy เลยครับ My Boy ฟรีนะฮะ โอเค สักครู่นะครับ คือมันยังไม่เป็นหน้านี้นะครับ ก็โอเค กดย้อนกลับนะ ก็ สำหรับคนอาจจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมก็ ใครที่แบบ ดาวน์โหลดไว้ในไหนก็กดไปในนั้นครับผมผมก็อยู่ที่ SD card นะครับ แต่ว่ามันตัวไฟล์มันไม่ได้อยู่ตรงดาวน์โหลดนะ บางคนก็อาจจะอยู่ตรงดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมไม่อยู่แน่นอนนะฮะ ผมอยู่ตรงนี้ my อะไรสักอย่างนะครับ my favorite นะครับ my favorite อะไรเหี้ยอะไรสักอย่างช่างแม่งแล้วกันนะครับ ก็โหลดเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้ครับ กดตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ โอเค อย่าไปกด delete เกมนะมึงนะฮะ โอเค กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เล่นได้แล้ว สุดยอดนะครับ สุดยอดกระดิ่งแมวนี่ครับ ก็ผมเล่นไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็เกรียนมาด้วยนะครับ เกรียนยังไงก็อยากสอนก็อยากให้สอนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อย่าไปทักในไลน์นะ คอมเมนต์ใต้คลิปเท่านั้นนะครับ เกรียนยังไงก็เดี๋ยวรอดูใน part ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวก็รู้เองว่ากูเกรียนขนาดไหนนะครับ โอเคนะก็สำหรับนี้ใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนี่ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย